สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเมนูมานำเสนอนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำสลัดแตงกวาแบบจีน นี่เรามีแตงกวาญี่ปุ่น อันนี้เราล้างเสร็จแล้วตัดหัวตัดท้ายออกแล้วนะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาทำการทุบแล้วก็มาดูขั้นตอนการทำต่อไปนะคะทุกคน เพื่อนๆ แล้วเราเอาแตงกวาใช่ไหมเราก็เอาใส่ถุงแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทุบนี่เลยอุปกรณ์การทุบของเราทุบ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 ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ จะเอาแตงกวานี่มาหั่นหั่นหั่น แตงกวานี้มันไม่ค่อยสดเท่าไหร่เพราะเราซื้อมา สองวันละ <laughs> เกือบจะ เกือบจะใช้ไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรทำกินเองที่บ้าน นะเพื่อนๆนี่ถ้านะ เฮ้ยเรายังไม่ต้องเอาใส่ถุงเราต้องเอา ลืมขั้นตอนเพื่อนๆยังยังยัง ต้องใส่ในนี้ก่อนเพราะว่าเราจะต้องเอาคลุกเกลือก่อน เราจะเอาคลุกเกลือ เอาใส่หม้อนี้ดีกว่าอันนี้สำหรับล้าง เราไม่ใช่ professional นะเพื่อนๆก็จะดู สับสนนิดหน่อยแบบนี้แหละ นี่เลย ก็จะทุบๆบี้ๆมันก็ได้นะเพื่อนๆมันจะได้ดู ไอ้นี่หน่อยไม่ต้องให้มัน เป็นทางการเท่าไหร่ นี่เลย เอามือบี้ๆมันอย่างนี้เลยเพื่อนๆแบบนี้ โอเคแล้วเราก็จะเอาเกลือ ใส่ลงไป เอาเกลือใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้ แล้วก็เทน้ำเกลือออก น้ำนั่นเทเราต้องเทออกนะเพื่อนๆ โอเค แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ใส่ในถุงพลาสติกหรือว่าเราจะเอาไอ้นี่ไป เอาไอ้นี่มาปิดไว้ก็ได้แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็น โอเคตอนนี้เราก็คลุกเคล้าเกลือแล้วใช่เพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาเราจะเอาฝาปิด เราจะเอา เราจะเอาเออันนี้เอาทิ้งไปดีกว่าไม่ใช้ละ เราจะใช้ไอ้นี่เอา เอาเอ ปิดแล้วเราก็จะเอาใส่ในตู้เย็น ใส่ช่องฟิตสัก สักห้านาทีเนาะ ปกติใส่ช่องธรรมดาก็ได้ แต่ว่าเรา เราต้องรีบกิน ก็เลยเอาใส่ช่องฟิตก่อน แค่ห้านาที เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะเพื่อนๆว่าจะออกมาเป็นยังไง โอเค โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้แตงกวาที่เราแช่ในตู้เย็นมันก็เย็นได้ที่แล้วนะทุกคน แล้วเราก็มาดูกันว่าเราจะทำต่อไป อันนี้เราทิ้งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่น้ำตาลใช่ไหม สูตรใครสูตรมันนะเพื่อนๆ เราก็ทำตามที่เรา ความน่าจะเป็นมันก็จะประมาณนี้มั้ง ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปตามชอบ นี่เลย แล้วก็ปกติของคนจีนเขาจะต้องมีจิ๊กโชหรืออะไรเขาเรียกอะเนาะที่มันเป็นน้ำส้มของคนจีนเขาแต่เราไม่มีเราก็จะใส่ Apple Acid Acid เอ่อไอ้น้ำไอ้ เอ่อ น้ำส้มแอปเปิล เราจะใส่เข้าไป หนึ่งอัน จะใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็จะใส่น้ำมันงาเข้าไป จะหมดละใส่ให้หมดเลย น้ำมันงานี่มันก็จะทำให้มันหอมๆใส่อีกก็ได้เพราะว่าน้ำมันงา ก็มีประโยชน์อยู่ ใส่น้ำมันงาเข้าไป แล้วเราก็จะใส่น้ำพริกเผาจีนลงไป เพื่อนๆเราจะใส่น้ำพริกเผาแบบคนจีนเข้าไปเลย คงไม่เผ็ดมั้งนะ โอเค แล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้นะเพื่อนๆ โอเค แล้วเราก็จะใส่งาเข้าไปด้วยให้มันหอมๆนี่เราซื้อมาจากร้านญี่ปุ่น ใส่งาคั่วเข้าไป แบบนี้ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็จะชิมดูสิ อืม อร่อยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา ใส่จานเสิร์ฟเฮ้ยอร่อยจริงๆนะทุกคน เออสูตร ทำง่ายๆแต่อร่อยอ่ะ ไปซื้อเขากินมันก็จานละแพงอยู่นะทุกคน เศรษฐกิจแบบนี้ ทำกินเองดีกว่าเนาะ นี่เลย โอ้ยหน้าตา ไม่เลวนะเพื่อนๆ ดี เดี๋ยวเราก็จะเอาเอางาโรย โรยๆหน่อยนึง โรยเข้าไปอีกเลยงานี่หอมหอม ซื้อมาจากร้านญี่ปุ่น เป็นไงเพื่อนๆ <coughs> นี่เลย สลัดแตงกวาแบบจีนของเรา อร่อย เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ โปรดติดตามมาดามจินนี่ ffm อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ